SMS มาแล้วครับ แจ้งผลทบทวนสิทธิ์ ข้อความนี้รอรับเงินได้เลย เดี๋ยวไปเช็คข้อความนี้กันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน SMS มาอีกแล้วครับ SMS แจ้งผลในคนที่ขอทบทวนสิทธิ์เข้าไปถ้าใครที่ได้ข้อความแบบนี้รอรับเงินได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังเป็นการรอคอยความหวังของใครหลายๆคนอย่างต่อเนื่องนะครับรอนี่ครับขึ้นสถานะสีเขียวแบบนี้ใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับหลังจากกระทรวงการคลังได้เปิดให้ผู้ไม่ผ่านสิทธิ์เนี่ยนะครับที่รับเงิน ห้าพัน บาทได้ขอยื่นทบทวนสิทธิ์ล่าสุดมีผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้วจำนวนนะครับ สามจุดหนึ่ง ล้านรายนะครับขณะเดียวกันทั้งนี้ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ในหลายจังหวัดได้ลงพื้นที่นะครับตรวจสอบทุกวันไม่เว้นวันหยุดข้าราชการกันเลยทีเดียวนะครับก็โอ้โหขยันขันแข็งกันอย่างมาก เมื่อทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยได้ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบก็พบว่า ผู้ที่แสดงข้อมูลไม่จริงและได้ขอยกเลิกการลงทะเบียนเข้ามาโอ้โห เกือบล้านคนแล้วนะครับ เก้าแสน กว่าคนแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นผลดีกับพวกเราคนที่ยังรอคอยความหวังกันอยู่นะครับเพราะสิทธิประโยชน์ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเปอร์เซ็นต์ในการได้เงินก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับก็คือเมนูสละสิทธิ์นะครับได้เปิดเพิ่มขึ้นมาก็มีคนมาขอสละสิทธิ์ก็เป็นพันๆรายกันแล้วทีเดียวนะครับซึ่งณขณะนี้กลุ่มที่ขอยื่นทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับก็มี หกจุดสาม ล้านรายนะครับขณะนี้ได้มีการส่งข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมแล้วนะครับเยอะเหมือนกันนะครับห้าล้านรายแล้วก็คนที่ยังไม่ส่งอีกนะครับ ที่อยู่ในสถานะส่งข้อมูลเพิ่มแต่ยังไม่ส่งอีกล้านกว่าคนนะครับที่ยังไม่ส่งข้อมูลเพิ่มอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับซึ่งล่าสุดวันที่ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดก็จะมีการโอนเงินให้อีกนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านรายกันเลยทีเดียวก็คือวันนี้วันจันทร์นี้นะครับโอนให้ เจ็ดแสนรายและวันอังคารนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะโอนให้อีก แปดแสนรายในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับซึ่งจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ก็มาดูกันนะครับล่าสุดเลยนะครับชาวโซเชียลก็ได้แชร์ข้อมูลออกมานะครับว่า ข้อความส่งมาว่าได้รับสิทธิ์นะครับ เนี่ยครับมีใคร ได้เข้ามาบ้างหรือยังสำหรับผู้ที่ขอยื่นทบทวนสิทธิ์ไปนะครับนี่นะครับก็ถ้าใครที่ยื่นทบทวนสิทธิ์มันจะมีข้อความเด้งเข้ามาก่อนอันนี้คือข้อความแรกนะครับจากที่เห็นในภาพนะครับและอีกอันนึงนะครับก็เป็นข้อความแบบนี้ถ้าใครได้แบบนี้ ท่านได้รับสิทธิ์ โดยระบบจะโอนเงินโดยเร็วที่สุดนี่นะครับเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขอะไรก็แล้วแต่ตามบัตรของท่านนั่นเองโอ้โหถ้าขึ้นแบบนี้ท่านเฮได้เลยขึ้นแบบนี้ข้อความแบบนี้เข้ามาในข้อความนะครับใครที่ทบทวนสิทธิ์แล้วขึ้นข้อความแบบนี้นายเอกก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านสิทธิ์การทบทวนด้วยนะครับซึ่งในการผ่านสิทธิ์การทบทวนตรงนี้ท่านจะต้องเตรียมข้อมูลนะครับก็คือรูปท่านก็ตัวท่านเองเนี่ยแหละนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะมาถ่าย ผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันเข้าไปแล้วก็รูปบัตร บัตรประชาชนของท่านท่านต้องเตรียม บัตรประชาชนนะครับท่านต้องเตรียมบัตรประชาชนของท่านนะครับและอีกอันหนึ่งก็เตรียมสถานที่ทำงานของท่านนะครับว่า เป็นรูปของที่ทำงานของท่านด้วยนะครับก็เตรียมไว้สามภาพนี้นะครับสำหรับในวันนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับก็เช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มหลายท่านหลายคนขึ้นสถานะนี้นะครับเยอะมากๆเลยหกล้านกว่าคนนะครับและยังเหลืออีก หนึ่งจุดแปด ล้านคนนะครับที่รอการนำส่งอยู่นะครับกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งมาว่าให้ท่านเนี่ยรีบๆทำนะครับเพราะว่ารอเพียงแค่สามวันเงินก็เข้าได้เลยได้รับเงินเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้กันเลยนะครับสำหรับในมาตรการที่ทางรัฐบาลออกมาช่วยเหลือเนี่ยนะครับเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือไปแล้วนะครับหกล้านกว่าคนแล้วนะครับและยังคงทยอยโอนเรื่อยๆจนครบทั้งหมดนะครับซึ่งผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ต่างๆเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ได้เปิดให้ทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ ก็มีผู้ทบทวนสิทธิ์เนี่ยประมาณ สาม ล้านคนแล้วนะครับ เพื่อรอการตรวจสอบนะครับ หากผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงิน และก็โอนเงินเนี่ยตามคิวในการลงทะเบียนนะครับ เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นั่นเอง ส่วนผู้ที่อยู่ในสถานะนี้นะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม และได้เข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ กรอกกันมาเรื่อยๆแหละนะครับ เพราะสถานะมันเปลี่ยนกันทุกวันนะครับ จะได้รับการพิจารณารับเงินเป็นอันดับแรกนะครับ ของผู้ที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ ก็คือตามคิวอ่ะ ถ้าใครที่ส่งข้อมูลเพิ่มไปในวันที่ สิบเอ็ด ก็จะได้รับก่อน ก่อนคนที่ส่งเพิ่มวันที่ สิบสอง ใครส่งข้อมูลไปก่อนก็จะได้รับเงินก่อน ซึ่งหากการตรวจสอบสถานะอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม หรือวันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ สถานะได้เปลี่ยนไปอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าสถานะขึ้นว่าแบบนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ หมายความว่าอย่างไร หลายคนยังงง เฮ้ย สถานะตอนแรกนำส่งข้อมูลเพิ่มแล้วกลายเป็นแบบนี้ได้หรือไม่ได้นายเอกนะครับ มีคนคอมเมนต์มาเยอะเลยนะครับ ก็ต้องขอตอบเลยว่าถ้าขึ้นสถานะนี้ขอแสดงความยินดีด้วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เงินเนี่ยอาจจะต้องรอหน่อยนะครับ วัน สอง วันหรือ สาม วันนั่นเองครับ ซึ่งหมายความว่าเงินอาจจะได้ในวันถัดไปที่ท่านเปลี่ยนสถานะนี้ก็เป็นได้นะครับ ในการนำส่งข้อมูลเพิ่มต่างๆนะครับ ถ้าขึ้นสถานะนี้ก็รอโอนเงินเข้าบัญชีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับผู้ที่เปลี่ยนสถานะไปแล้วนะครับ ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะของท่านไม่สามารถยกเลิกได้ อันนี้ก็รอรับเงินในวันถัดไป แต่ปรากฏว่าในวันนั้นคือวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยยังไม่มีการโอนเงินเข้ามาคือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ และไม่สามารถรู้ได้นะครับ เพราะมันเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันศุกร์และทีนี้เสาร์อาทิตย์เขาไม่โอนไงนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจให้รอรับการโอนเงินในวันถัดไป ก็คือวันราชการเนี่ยเขาหยุดนะครับ ก็คือวันจันทร์ก็คือวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ก็ให้เข้าไปตรวจสอบบัญชีกันได้เลยนะครับ ซึ่งท่านก็จะได้รับข้อความด้วยนะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์และระบบก็จะทยอยโอนเงินให้เร็วที่สุดนะครับ ตามหมายเลข บัตรประชาชนลงท้ายด้วยอะไรก็แล้วแต่ตามบัตรของท่าน มันก็จะส่งเข้ามาที่ SMS ด้วยนะครับ เพราะในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีหลายท่านหลายคนที่สถานะเปลี่ยนกันอย่างมากมายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับท่านที่นำส่งข้อมูลเพิ่มแล้วสถานะเปลี่ยนไปตามที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อครู่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปรับชมรับฟังข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ